กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเสนอ รายการรู้ทันโรคโดยกรมควบคุมโรค
อากาศที่ร้อนชื้นนั้นมีผลต่อการเพิ่มจำนวนของยุงลาย ซึ่งเป็นตัวแพร่เชื้อโรคไข้เลือดออก และเป็นโรคอันตรายที่นานาประเทศต่างให้ความสำคัญ และมีมาตรการป้องกันควบคุมกันอย่างจริงจัง แต่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือกลุ่มประชาคมอาเซียน ก็มีปัญหาในเรื่องนี้เช่นกัน ซึ่งในปีพศ 2554 ก็เป็นปีแรกที่ 10 ประเทศอาเซียนมีมติร่วมกันกำหนดให้ทุกวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียน โดยร่วมกันรณรงค์หมุนเปลี่ยนผลัดเวียนกันเป็นเจ้าภาพใหญ่ ซึ่งประเทศไทยใช้ประเด็นสื่อสาร Big Cleaning Day เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย 1. เก็บน้ำกินน้ำใช้ให้มิดชิดโดยการปิดฝาโอ่งหรือถังน้ำไม่ให้ยุงลายลงไปวางไข่ได้ ขัดคว่ำภาชนะใส่น้ำเปลี่ยนน้ำในแจกันทุกสัปดาห์ 2. เก็บขยะเศษภาชนะขังน้ำและแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และ 3. เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งยุงลายไม่เกาะพัก แต่หากมีการเฝ้าระวังและป้องกันกันอย่างจริงจัง เราก็จะสามารถยับยั้งการเกิดโรคไข้เลือดออกได้แล้วค่ะ